การบริหารงานองค์กรท้องถิ่นนะครับขนาดใหญ่นะครับซึ่งมีบุคลากร นะครับโดยเฉพาะพนักงาน สามัญนะครับที่เป็นข้าราชการนะครับเกือบประมาณ70ชีวิตนะครับตลอดจนพนักงาน ลูกจ้างนะครับ ทั่วไปนะครับลูกจ้างประจำนะครับเกือบอีกประมาณ200ชีวิตแล้วก็มีคณะครูนะครับที่บริหารโรงเรียนทั้งหมด3โรงเรียนนะครับเกือบประมาณ200ชีวิตก็ถือว่าเป็นองค์กรขนาดใหญ่นะครับซึ่ง โดยหลักการของการดำเนินงานของการบริหารงานนะครับจะไม่สามารถดำเนินการได้นะครับโดยคณะผู้บริหารอย่างเดียวนะครับก็ต้องอาศัยบุคลากรหรือทีมงานนะครับตั้งแต่ข้าราชการประจำนะครับทุกๆส่วนที่ดำเนินงานนะครับเราต้องศึกษางานในกรอบของการบริหารงานโดยเฉพาะงานบุคลากรนะครับตลอดการบริหารงาน3ปีที่ผ่านมาก็ได้เห็นปัญหามากมายนะครับที่ทางตัวผมเองได้มาดำเนินการก็คือการปรับจูนเรื่องของบุคลากรในองค์กรนะครับซึ่งเป็นองค์กรขนาดใหญ่นะครับแล้วมี การซ้อนขององค์กรนะครับโดยเฉพาะในส่วนของเทศบาลเองเรายังมีกองต่างๆนะครับครูคลังช่างหมอนะครับกองสวัสดิการแล้วก็ในส่วนของกองการศึกษา แล้วก็ยังมีในส่วนของภารกิจงานของการบริหารโรงเรียนซึ่งมีโรงเรียนทั้งหมด3โรงเรียนการปรับ พฤติกรรมหรือความคิดของนะครับคนในการทำงานร่วมกัน ก็จะเป็นปัญหาอุปสรรคนะครับในช่วงต้นที่ผ่านมาอยู่นะครับในช่วงของปีแรกซึ่งทางตัวผมเองต้องเข้ามาหาแก้ปัญหานะครับขององค์กรที่ดำเนินการจากเดิมนะครับซึ่งมีการทำงานนะครับตัวใครตัวมันนะครับของใครของมันตลอดจนงบประมาณของใครของมันเองนะครับตรงนี้ก็เป็นปัญหาอุปสรรคนะครับที่ได้เข้ามาจูนระบบนะครับในส่วนของประจำนะครับแล้วก็ประจูนในระบบของสภานะครับของฝ่ายการเมืองเองนะครับกว่าจะเข้าใจกันนะครับต้องใช้เวลา ร่วม2ปีถึง3ปีนะครับก่อนที่จะลงตัวแล้วก็การต่างๆที่เราผลักดันนะครับถ้าไม่ติดตามการแก้ปัญหาเองนะครับความสำเร็จจะไม่เกิดนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราเคยทำในงานประจำนะครับเข้าใจว่าในทุกคนเคยทำงานเดิมๆก็คงจะทำงานได้ดีนะครับกับงานประจำหรืองานที่ตัวเองต้องทำอยู่นะครับแต่งานนโยบายที่ถูกผลิตออกไปตรงนี้นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ในการบริหารงานเกิดความสำเร็จได้โดยเฉพาะนะครับส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหา ในสถานีขนส่งจังหวัดยโสธรนะครับซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับจากการกู้เงินนะครับของสถาบันการเงินมาสร้างขนส่งตั้งแต่ปี 46 แล้วเสร็จตั้งแต่ปี 2547 และไม่สามารถเปิดดำเนินการได้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาเร่งด่วนนะครับเนื่องจากงบประมาณของการใช้เงินของภาษีพี่น้องของประชาชนตรงนี้ ร่วมเกือบ10กว่าล้านนะครับภายในการก่อสร้างและไม่สามารถเปิดดำเนินการตั้งแต่ปี 47 นะครับตอนนี้ก็ถือว่าทางตัวผมเองนะครับก็ปรึกษาในส่วนข้าราชการประจำที่เกี่ยวข้องนะครับจน ผู้ควบคุมกฎหมายนะครับในส่วนของทางขนส่งจังหวัดนะครับตลอดจนนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาการจราจรความปลอดภัย ตรงตำแหน่งที่ก่อสร้างนะครับก็คือ กรมทางหลวงนะครับเราได้พูดคุยกันจนหาทางออก ในการแก้นะครับต้องใช้เวลา ร่วม2ปีนะครับเพราะว่าเราถกปัญหาออกมาแล้วและสู่การแก้ปัญหานะครับในเรื่องเกี่ยวกับการขออนุญาตการก่อสร้างนะครับซึ่งเดิมแล้วเรามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับที่เราสร้างอยู่บนจุดตัดแยกของถนนนะครับเส้นเลี่ยงเมืองนะครับซึ่งเกรงกลัวจะเรื่องของอันตรายนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้ขออนุญาตการก่อสร้างมาก่อนนะครับจนได้พูดคุยกันเอาผลประโยชน์สูงสุดของประชาชนที่จะได้รับนะครับก็ได้รับการเสนอแนะและแก้ไขปัญหามานะครับต้องใช้เวลา1ปีในการถกการเข้าประชุมนะครับประมาณ 2-3 ครั้งนะครับจนออกมาในเรื่องของมติของคณะอนุกรรมการขนส่งนะครับจังหวัดยโสธรนะครับและส่งเรื่องเข้าไปในส่วนกลางนะครับที่จะมาตรวจสถานที่ของเราล่วงหน้านะครับต้องใช้เวลาประมาณ1ปีในการตรวจและการปรับปรุงในส่วนที่ชำรุดนะครับเสียหายนะครับใช้เวลาอีก1ปีนะครับจนขนส่งนะครับเราเพิ่งเปิดได้เมื่อปี 53นะครับ2553 ที่ผ่านมาซึ่งมีเส้นทางของรถที่เข้าจุดนั้นเกือบ160 คันนะครับต่อวันนะครับเป็นการบริการการแก้ปัญหาเรื่องการจราจรในเขตเทศบาล นะครับแล้วก็บริการประชาชนในการหาซื้อตั๋วนะครับรถนะครับที่จะไปจังหวัดต่างๆตามสายทางนะครับที่ให้บริการได้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราได้แก้ปัญหา ประเด็นต่างๆที่เราได้รับร้องเรียนในเรื่องของค่ารถแพงนะครับตรงนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับที่คณะบริหารได้มีการประชุมร่วมกันในการที่จะจัดระเบียบรถสายในในเขตเทศบาลเมืองยโสธรนะครับเพื่อที่จะให้มีสถานีขึ้นนะครับตามจุดต่างๆตั้งแต่เข้าเมืองนะครับมาแล้วก็ออกนอกเมืองนะครับว่าป้ายรถเมล์นะครับที่จะเกิดขึ้นในเขตเทศบาลเป็นไปได้มากน้อยอย่างไรนะครับตลอดการควบคุมเส้นทางของรถ ในสายของอำเภอต่างๆที่เข้าในเทศบาลเมืองยโสธรและรถของหมู่บ้านต่างๆนะครับเราได้ตั้งอนุกรรมการนะครับการจัดระเบียบการจราจรสายในเขตเทศบาลขึ้นมานะครับประชุม 3-4 รอบแล้วนะครับก็ได้ รูปแบบของการดำเนินการนะครับคิดว่าก็คงจะเลือกใช้นะครับในส่วนของ ลานจอดรถนะครับบริเวณที่หอนาฬิกานะครับซึ่งอยู่บริเวณบขส.เก่าที่เราย้ายออกไปนะครับและจุดที่2ก็คือบริเวณลานข้างเทศบาลนะครับในการที่จะให้รถนะครับสายอำเภอและสายหมู่บ้านนะครับมาจอดนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับประชาชนที่แวะเข้ามาในจังหวัดยโสธรได้ขึ้นนะครับ ในการบริการได้ง่ายขึ้น ก็ในส่วนของปัญหาต่างๆนะครับที่เราใช้หลักการบริหารการมีส่วนร่วมนะครับก็คือให้ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมในการบริหารเทศบาลนะครับแล้วก็เทศบาลไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งที่จะบริหารได้เกิดความพึงพอใจนะครับและปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นที่อยู่นอกเขตเทศบาลก็มีมากมายนะครับเรามี ชุมชนทั้งหมด 23 ชุมชนนะครับแล้วก็เรามีคณะกรรมการบริหารชุมชนนะครับประมาณ 10 ท่านในชุมชนนั้นๆแล้วเรายังมีอสม.นะกรรมการบริหารอสม.เองนะครับเกือบ20 กว่าชุดที่อยู่ในเขตเทศบาล นะครับเราคิดว่า ทั้งอสม.แล้วก็กลุ่มชุมชนนะครับเป็นเครือข่ายของการทำงานของเทศบาล เรามีการจัดประชุมนะครับ ทุกเดือนนะครับโดยกองสวัสดิการ เพื่อที่จะเปิดการประชุม ปัญหาเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับของเทศบาลและก็กิจกรรมงานต่างๆที่เกิดขึ้นที่จะให้ทางประธานชุมชนรับเรื่องแล้วก็ไปบอกต่อลูกบ้านเรายังมีการบริการนะครับภาคประชาชนสามารถมาร้องเรียนร้องทุกข์นะครับเราเปิดศูนย์ One Stop Service ขึ้นนะครับตั้งแต่นะครับปี 2552 นะครับเปิดได้มาปีกว่าแล้วนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนนะครับมาร้องเรียนร้องทุกข์ปัญหาความต้องการที่เกิดขึ้นในเขตเทศบาลได้นี้เทศบาลก็มีศูนย์รับที่ชั้นหนึ่งนะครับของเทศบาลเมืองนะครับเรามี2ช่องทางแล้วนะครับเทศบาลยังมองเห็นว่า อาจจะไม่เพียงพอกับการแก้ปัญหา นะครับเราก็ได้เปิดสายด่วนนะครับก็เบอร์ 1132 เบอร์นี้จะเข้าในศูนย์รับก็คืองานป้องกันเทศบาลเมืองนะครับจะรับเรื่องทุกเรื่องที่ท่านแจ้งมานะครับเหตุด่วนเหตุร้ายปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในเขตเทศบาลนะครับที่ไม่รู้ว่าเป็นงานของใครนะครับเรามีหน้าที่รับเรื่องแล้วก็ประสานหน่วยราชการให้นะครับหรือแม้กระทั่งก็ทำบันทึกเสนอให้เข้าสู่ One Stop Service ในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆเรายังให้นโยบายนะครับไป สู่บุคลากรของเทศบาลนะครับโดยเฉพาะพนักงานปัดกวาดถนนนะครับซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลประมาณ 80% ของพื้นที่ทั้งหมดนะครับที่ผ่านหน้าบ้านนะครับทุกท่าน เราให้นโยบายนะครับในเรื่องของการรับ ข้อมูลนะครับเหมือนนายไปรษณีย์นะครับเพื่อเอาสารไปให้ท่านและสร้างความเข้าใจกับพ่อแม่พี่น้องในแต่ละบ้านและมีเอกสารนะครับคำร้องที่จะให้ท่านไว้เพื่อเขียนนะครับเพื่อจะกรอกนะครับและสามารถยื่นให้พนักงานของเราทุกวันนะครับที่ผ่านหน้าบ้านท่านนะครับเอาปัญหาเพื่อเข้าสู่ระบบของการทำงานของเทศบาลด้วยนะครับ ในส่วนของปัญหาต่างๆนะครับที่ได้รับเรื่องร้องเรียนมานะครับถ้าเป็นปัญหาใหญ่ๆเราจะเอานะครับปัญหานะครับออกไปดูกับในส่วนของงานกองต่างๆนะครับโดยเฉพาะงานเร่งด่วนนะครับที่มีประชาชนเข้ามาหา ตัวคณะบริหารเองนะครับตรงนี้เราจะออกไปดูนะครับถือว่าเป็นปัญหาเร่งด่วนที่มีปัญหาข้อขัดแย้งกันที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งที่ผ่านมาเราก็มีปัญหานะครับจากประธานชุมชนนะครับหลายท่านนะครับโดยเฉพาะในส่วนของชุมชนนะครับ ดอนพระเจ้านะครับซึ่งได้ทำหนังสือร้องเรียนผ่านศูนย์มาเกี่ยวกับการขอประปา นะครับข้อแนะนำที่ทางคณะบริหารให้ก็คือไปกรอกคำร้องนะครับแล้วก็เอารายชื่อของประชาชนที่มีปัญหาในเรื่องของความต้องการการขยายเขต ประปานะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ไปขอการบริการประปาแล้วต้องเสียค่าธรรมเนียมสูงถึง 2-3 แสนนะครับซึ่งทำให้ไม่มีใครไปกล้าขอนะครับซึ่งไม่ได้ประปาใช้มานานแล้วนะครับซึ่งเป็นการตกหล่นของการสำรวจ ปัญหาของประปานะครับตรงนี้ก็เลยได้เอาเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมของสภานะครับโดยให้สภาอนุมัติเงินสะสมนะครับซึ่งดำเนินการได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีขั้นตอนของ การขอแบบนะครับและราคางบประมาณที่จะเข้าสภาซึ่งต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 2-3 เดือนนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ตัวผมเองต้องติดตามและเร่งดำเนินการนะครับตอนนี้จนประชาชนในพื้นที่นะครับ ในเขต 3 ก็คือบริเวณหลังศาลากลางนะครับได้มีการใช้น้ำประปาได้ทั่วถึงแล้วครับ ก็ตอนนี้นะครับเรื่องของงบประมาณเกี่ยวกับการก่อสร้างพื้นฐาน นะครับปัญหาต่างๆที่ เราได้รับมาต้องเรียนให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเข้าใจว่าทุกๆปัญหานะครับถ้าเราไม่ได้ออกไปดูนะครับแต่มีแผนงานของงานฝ่ายประจำออกมานะครับก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่เราแก้ปัญหาไม่ตรงจุดนะครับทุกครั้งนะครับผมจะไปดูปัญหาต่างๆตามคำเรียกร้องของตัวแทนของพวกท่านเองก็คือประธานชุมชนประธานอสมนะครับตลอดจนทางสมาชิกนะครับของ สภาเทศบาลเมืองยโสธรนะครับได้แจ้งปัญหาผ่านเข้ามาเราก็ออกไปดูนะครับแล้วเราก็ให้ฝ่ายประจำดำเนินการ เขียนโครงการและก็แนะนำวิธีการแก้ปัญหาให้กับทางฝ่ายประจำด้วยนะครับเพื่อที่จะเอารูปแบบของโครงการและงบประมาณเขียนแบบสู่ นะครับสภาหรือเข้าในศูนย์เทศบัญญัตินะครับถ้าเป็นงานเร่งด่วนจริงๆก็เข้าสภาสู่ขอการใช้เงินสะสมนะครับตรงนี้ก็ได้เกิดขึ้นเป็นระยะระยะกับการทำงานนะครับบางอย่างต้องใช้เวลานะครับเพราะว่าเราต้องมาปรับหาเงินโครงการต่างๆที่เราต้องทำนี้อยู่ในแผนโครงการนะครับอยู่ในเทศบัญญัติหรือเปล่าแล้วก็อยู่ในแผน3ปีไหมแผน5ปีไหมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องใช้เวลานะครับบางทีรอบปีงบประมาณเรานะครับก็คือ1ปีนะครับแต่ว่าถ้ารอบด่วนนะครับเราก็ต้องเข้าสู่ในเรื่องของการเปิดประชุมขออนุมัติผ่านสภานะครับโดยใช้เงินสะสมครับ ชาวยโสธรนะครับโดยเฉพาะจังหวัดยโสธรเองนะครับเราถือว่าเราเล่นงานประเพณีบุญบั้งไฟมานาน นะครับและเป็นกิจกรรมงานที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสนับสนุนให้เป็นการท่องเที่ยวของประเทศไทยหนึ่งในไฮไลท์ของ Amazing Thailand นะครับซึ่งส่วนนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวยโสธรทุกท่านนะครับที่ ได้ ช่วยสนับสนุนกิจกรรมงานประเพณีของเราทุกๆปีนะครับการเล่น บุญประเพณีของพวกท่านเองนะครับทำให้นักท่องเที่ยวและก็สื่อต่างชาติเขามาเห็นรูปแบบของการทำกิจกรรมบุญสนุกนะครับที่ผ่านมาตัวผมเองพยายามปรับ การจัดการของสถานที่การจัดการของการเข้าชมตลอดจนการสื่อสารผ่านกับสื่อต่างๆโดยเฉพาะของเคเบิลทีวีนะครับหลายๆช่องนะครับที่มาเก็บภาพแล้วก็สามารถผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ในสัปดาห์ที่2ทั้งสัปดาห์นะครับเราพยายามเชิญสื่อในท้องถิ่นของเรานะครับไปติดตามตรวจเยี่ยมของการซ้อมวิถีชีวิตงานบั้งไฟนะครับก่อนถึงวันนะครับเพื่อที่จะโหมในเรื่องของสื่อและเราต้องขอบคุณนะครับคุณหม่ำจกมกนะครับคุณเพชรไทยวงคำเหลา ที่ได้ช่วยประสานงานเกี่ยวกับการไปออกรายการนะครับในส่วนของชิงร้อยชิงล้านในส่วนของรายการบิ๊กหม่ำนะครับซึ่งทำให้ หลายๆท่านนะครับได้ออกตัวรายการแล้วแล้วก็เห็นในส่วนของกิจกรรมงานเราแล้วมาเที่ยวงานบุญบั้งไฟจนทำให้งานบุญบั้งไฟเรานะครับติด1ใน5นะครับของกิจกรรมที่นิตยสารของประเทศอังกฤษที่เขาเลือกมาจากประมาณ 2-3 หมื่นกิจกรรมนะครับเลือกให้เหลือแค่300กิจกรรมและมีกิจกรรมแค่5กิจกรรมในประเทศไทยที่ติดนะครับ1ใน5ก็คืองานบุญบั้งไฟของยโสธรนะครับ และส่วนหนึ่งของการเป็นเมืองเก่าย้อนยุค ซึ่งปี 2554 เองนะครับใน นโยบายของทางจังหวัดยโสธรโดยท่านผู้ว่านะครับพงศักดิ์นาคประดานะครับโดยวัฒนธรรมจังหวัด ถือว่าปีนี้เป็นปีของนะครับ240 ปีนะครับบ้านสิงห์ท่า